คือประเทศที่เป็นประชาธิปไตยมากๆเลยนะ สุดๆในโลกที่มีสถาบันกษัตริย์เนี่ยอย่างอังกฤษหรือสหราชอาณาจักร อังกฤษกับสหราชอาณาจักรเนี่ยมีกฎหมายหมิ่น แต่ไม่ใช้ ไม่ใช้กฎหมายนี้มาเป็นร้อยๆปีแล้ว ใช่ไหมฮะแล้วประเทศที่มีระบอบกษัตริย์ในยุโรปตะวันตก ก็ไม่ใช้ นะฮะคุณ ลองไปดูเถอะ นะครับ เนเธอร์แลนด์ สวีเดน นอร์เวย์อะไรเนี่ยเขาก็ไม่ใช้ ประเทศที่ใกล้เราที่สุด คือประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีสถาบันจักรพรรดิ ก็คือสถาบันกษัตริย์ที่มั่นคงมากๆ คนไทยจำนวนมากเลยไปเที่ยวญี่ปุ่นโดยที่ อาจจะไม่รู้เลยนะครับ ญี่ปุ่นไม่มีกฎหมายหมิ่น แบบ ที่เรามี ไม่มี คนจำนวนมาก ไม่รู้ เพราะฉะนั้นมันแปลว่า ประเทศที่เป็นประชาธิปไตย อย่างที่ผมยกตัวอย่างมาอย่างอังกฤษหรือยุโรปตะวันตกเนี่ย รวมทั้งญี่ปุ่น สถาบันกษัตริย์เขามั่นคงมาก โดยไม่ใช้ กฎหมายแบบที่เรามีในประเทศ ผมต้องตอบว่าไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายเพราะว่า มันมีทั้งสวมันมีทั้งสส จำนวนไม่น้อยเลยเนี่ย ที่ไม่ตระหนักถึง ความเป็นจริง ที่ยัง ต้องพูดว่า หลงอยู่กับ อดีต ที่ผ่านๆมาซึ่ง มันไม่กลับมาแล้วอะฮะอดีตอย่างที่เราเคยเห็นมา หลายสิบปีเนี่ย ที่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่กลับมาแล้วผมว่าคนจำนวน ไม่น้อยเลย ยังไม่ตระหนัก และอาจจะ ขาดความกล้าหาญทางจริยธรรม ด้วยซ้ำไป อันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะ แรงสนับสนุนจากประชาชนเนี่ย มันจะทำให้ คนในระดับข้างบนคนซึ่งเป็นชนชั้น ปกครอง คนซึ่งเป็นชนชั้น นายทุนผูกขาดอะไรเนี่ย อาจจะตระหนัก อาจจะคิดได้ว่าเฮ้ย โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะ <laughs> โลกมันไม่ได้แบน โลกมันกลม มันก็จะส่งผลกระทบต่อ ความมั่นคง ของสถาบันกษัตริย์ เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยถ้าเราศึกษา ตามประวัติศาสตร์นะฮะ ประเทศที่เคยใช้และมีกฎหมายหมิ่นแล้วลงโทษรุนแรงเนี่ย มันล่มสลายไปหมด ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็น เยอรมันไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย รวมทั้ง ประเทศจีน เพราะฉะนั้นผมจึง ในแง่ของการที่สอนวิชาประวัติศาสตร์ในแง่ของการที่ค้นคว้าทางประวัติศาสตร์มาแล้วเนี่ย ผมว่า ประวัติศาสตร์มันเป็นตัวพิสูจน์ให้เห็นว่า ทำอย่างไรให้สถาบัน มั่นคง คือการที่ต้อง ไม่ใช้ หรือไม่มี